วาดซาเนมิจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรหน่อยครับ โอ้โห มาอีกตัวละครแล้วนะครับสำหรับซาเนมิ เป็นตัวละครจากเรื่องดาบพิฆาตอสูร เป็นเสาหลักอีกคนนึงนะครับ ที่ผมจะวาดในวันนี้หลังจากที่เราได้วาดไปแล้วนะเสาหลักหมอกนะครับ โอเค วันนี้ก็จะเป็นคิวของซาเนมิเสาหลักวายุนั่นเองนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะทุกคน โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม คนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ฝากกดติดตามให้กับผมด้วยนะทุกคน เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่วนใครที่อยากจะได้ตัวละครตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมวาดให้นะทุกคน สำหรับคนที่ขอไปแล้วนะ ก็ใจเย็นๆกันหน่อยนะครับ ผมก็จะทยอยวาดให้กันนะทุกคนนะ นี่เป็นคิวของซาเนมินะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ พ่อหนุ่มรอยแผลเป็นของผมซาเนมิ เสาหลักวายุ เราก็จะตัดไปตอนที่ลงสีเสร็จเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับโอ้ยอย่างเท่เลยทุกคน ผมก็จะวาดลาย เป็นพลังวายุนั่นเองนะครับ เป็นพลังของซาเนมิ ผู้ที่ซึ่งมีพลัง สายลม นะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับซาเนมิผมคลิปหน้าจะเป็นตัวละครของใครแน่นอนครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย อันนี้ครับผมซาเนมิ โคตรเท่ครับ